กำตัง200 กิน 3 ร้าน ย่านอุดมสุขนะครับ จะมีร้านไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ชิ้นใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะ อร่อย หนึบเด้งหอมพริกไทย เอกลักษณ์โจ๊กสามย่าน เนื้อโจ๊กเนียน หอมข้าวหอมมะลิ ดูความเนียนของตับ เพลินๆนะคุณจะรู้สึกเหมือนกับกินตับฮ่องกงอะ อร่อยมาก ดีทุกอย่าง อร่อยเหมือนเดิม ซุป อร่อยมาก กินล่าท้าลุยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้าน fine dining ร้านเหลายัน street food ข้างทางนะครับ แน่นอนนะฮะว่าน้ำหนักตัวก็ต้องขึ้น นอกจากสุขภาพที่เราจะต้องดูแลแล้ว งานผิวเราก็ต้องดูแลด้วยเช่นกัน และผมเลือกใช้บริการคลินิกนี้ให้เป็นที่ปรึกษาด้านผิวหนังครับ พร้อมแล้วมาดูกันเลยครับผม
วันนี้เราพามาชมคลินิกสกินแคร์ที่ผมเลือกใช้ดูแลที่ Fay Clinic อ่อนนุช17 ครับ เข้ามาถึงก็เจอ therapist ที่ friendly คอยต้อนรับในร้านบรรยากาศสบายๆ ไล่มาตั้งแต่ที่นั่งรอเลยนอกจากจะมีคุณหมอมืออาชีพประจำคลินิกทุกวันแล้ว
ที่นี่
ยังมีบริการให้คำปรึกษาฟรีเพื่อเลือกโปรแกรมที่เหมาะสมกับปัญหาสุขภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะ และไม่ hard sell เลยครับ สบายใจได้ นอกจากนี้อุปกรณ์ของที่นี่ยังทันสมัยและหลากหลายนำเข้าจากเกาหลีมีอย.ไทยรับรองทุกตัว ซึ่งตอบโจทย์ได้กับทั้งผู้มีปัญหาสิว ริ้วรอย ผิวไม่กระชับ รูขุมขน ฝ้ากระ ไปจนถึงมาตรฐานความสะอาดของที่นี่ต้องบอกว่าได้มาตรฐานสุดๆเลยหมอยังใจดีมาก
แถมคุณหมอ
พูดคุยกับเราผ่อนคลายมือเบาสบายใจได้
แก้ปัญหาผิวหน้าได้ตรงจุด แถมสะอาดและทันสมัยขนาดนี้ และก็ที่สำคัญนะฮะ ที่จอดรถสะดวกสบายมาก ๆ เลย ต้องที่ Fay Clinic เท่านั้นครับ สวัสดีครับกลับมานะครับกับกันทัวเดช Channel นะครับ ตอนนี้วันนี้เวลานี้นะฮะ7:30ตอนเช้า ผมมาทำอะไรที่นี่ ผมอยู่ที่บริเวณถนนอุดมสุขนะครับผมวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปรายการหนึ่ง ซึ่งเคยถ่ายไว้เมื่อนานมาแล้วนะฮะกับพี่หอยเสนาหอยนะฮะกำตัง 200 กิน 3 ร้าน แล้วรอบที่แล้วฮะเราถ่ายเป็นย่านอ่อนนุชเนาะก็อุดมสุขอ่อนนุชก็ไม่ได้อยู่ไกลกันก็ขอเป็นกำตัง 200 กิน 3 ร้าน ย่านอุดมสุขนะครับจะมีร้านไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเริ่มคลิปกันนะฮะต้องบอกว่าทุกๆการดูคลิปของเรานะฮะทุกๆการกดไลค์ subscribe ของเราเนี่ยนับเป็นการสนับสนุนเราในทางหนึ่ง แต่ในอีกทางหนึ่งนะฮะตอนนี้ผมทำ Shopee Affiliate อยู่นี่นะฮะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เพื่อมาทำคลิปมาให้ผู้ชมดูกันนะฮะและ DJI ที่ผมกำลังใส่อยู่นี้นะฮะก็เป็น DJI Microphone 2 นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ผ่านการกดลิงก์ Shopee ที่ผมมีการติดเอาไว้ แต่ใดๆก็ตามนะฮะต่อให้คุณไม่อยากได้ DJI ตัวนี้นะฮะเพียงแค่คุณกดลิงก์ที่ผมติดเอาไว้ นะฮะแล้วคุณเข้าไปซื้อสินค้าใดๆก็ได้นะฮะที่อยู่ในแอป Shopee เนี่ยก็เป็นการสนับสนุนค่าการทำคลิปและ production ของผมเช่นกันนะครับผมถูกใจกันชอบคลิปนี้อยากซื้อสินค้าใดๆนะฮะใน Shopee ก็ขอแค่กดผ่านลิงก์ที่ผมติดเอาไว้นี้นะครับจาก BTS นะครับถ้าเดินมาประมาณเกือบกิโลนะฮะก็จะเจอซอยนี้ครับอุดมสุขซอย 9 ที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นร้านระดับตำนานเลยนะตำนานสามย่านนะฮะทุกคนรู้จักโจ๊กสามย่านกันอยู่แล้วนะฮะโจ๊กสามย่านนะครับเป็นโจ๊กที่มีหลายสาขามากๆหมูสับที่มีความหอมพริกไทยเข้มข้นนะฮะเนื้อโจ๊กนะครับที่มีความเข้มข้นแล้วก็ที่สำคัญอร่อยได้มาตรฐานเพียงแต่ว่าผมจะบอกว่าไอ้คำว่าอร่อยได้มาตรฐานเนี่ยแต่ละสาขามาตรฐานมันต่างกันเหมือนกันนะ แล้ววันนี้ผมก็มาอยู่ที่โจ๊กสามย่านสาขาแรก original ย้ายมาอยู่ได้สักประมาณช่วงก่อนโควิดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ กับโจ๊กสามย่านสาขาแรก อันนี้คือรายการเมนูนะครับโจ๊กเปล่า20โจ๊กหมูล้วนโจ๊กเครื่องในล้วนโจ๊กหมูบวกเครื่องในเรามาโจ๊กสามย่านแน่นอนยังไงหมูสับต้องเข้า ย้ำอีกทีนะว่าดั้งเดิมเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะฮะเขาย้ายมาอยู่ที่อุดมสุขนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับโทษทีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ย้ายมาอยู่อุดมสุขได้กี่ปีแล้วครับ
15 ปีแล้วปี53
15 ปีนี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าอยู่มา15 ปีแล้วเพราะผมเพิ่งมากินครั้งแรกเนี่ยเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนี่เอง
15 ปีแล้วเพราะว่าตั้งแต่ไอ้เนี่ยไงตอนที่ยายที่เขาหาเวอร์เท
โอ้ตอนนั้นเลย
ปี 53
โอเคตอนนั้นผมยังเรียนอยู่เลยค่ะคุณป้าชื่อคุณป้าอะไรนะครับ
อ่ะ
คุณป้าชื่อคุณป้าอะไรนะครับ
ที่ยง
ป้ายงนะครับโอเคป้ายงก็คือ original นะฮะของโจ๊กสามย่านประเทศไทยผมเอาโจ๊กหมูสับล้วน
ไข่ไหม
ที่หนึ่งไม่ไข่จ้ะ ผมให้ดูอะไรเพิ่มเติมด้วยนะที่นี่เขามี น้ำบริการฟรีด้วยนะฮะนี่ตักซะเลย ขอโทษนะครับ
ข้างซ้ายเย็นข้างขวา
ได้ครับ ของโคเวนะครับป้าเขาบอกว่าบ้านป้ากินอะไรนะฮะลูกค้าต้องได้กินอย่างนั้นมาโจ๊กหมูล้วนถ้วยนี้50 บาทสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันต่างจากสามย่านเจ้าอื่นกินแล้วมันไม่มัน <laughs> มันไม่มัน
มันคือโจ๊กอะมันไม่ทั่วคำว่าโจ๊กก็คือโจ๊ก
ฮะ ฮะ
แต่การ อธิบายไม่ถูกต้องเข้าปาก
ใช่ต้องเข้าปาก
ต้องเข้าปากก็จะเข้าใจแต่ว่าอธิบายไม่ถูก
ต้องเข้าปาก
จริงไหม
จริงอ่ะเอาที่ผมรู้สึกแล้วกันนะเอาที่ผมรู้สึกแล้วกันนะ
อ่า
คือหนึ่งข้าวมันหอม สองเลยคือมันมีความนุ่มละเอียดแล้วก็สุดท้ายเลยนะฮะคือมันไม่มันเหนอะปากคือเป็นโจ๊กที่กินแล้วไม่รู้สึกหนักท้อง
ใช่ ไม่ขึ้นไส้
ไม่คลื่นไส้ใช่
อะไรก็สมดุลไม่เกินเหตุเกินผลไม่ได้ว่าใส่กระดูกใส่อะไรใส่น้ำซุปจนแบบ
ฮะ
มันเกินเหตุมันเลี่ยนอ่ะมันทำให้
ครับ
สุดท้าย
ต้องปาดหน้าซ้ายทีขวาทีนะอย่าจ้วงลงไปไม่งั้นโจ๊กมันจะคืนตัว
เนี่ยเอาเช็ดก้น
ก็ย้ำอีกทีนะคือโจ๊กร้านเนี่ยสิ่งที่ผมชอบเลยนะคือหนึ่งมันกินแล้วมันไม่หนักท้องมันเบามันหอมข้าวเนื้อมันเนียน ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ อร่อย หนึบเด้งหอมพริกไทยเอกลักษณ์โจ๊กสามย่านเนื้อโจ๊กเนียนหอมข้าวหอมมะลิแบบสุดๆนี่คือกินแบบไม่ต้องปรุงอะไรเลยแต่หลายคนอาจจะได้ยินคำว่าโจ๊กคืนตัวที่ผมพูดเมื่อกี้นี้มีเพื่อนเชฟของผมบางคนเขาบอกว่าบางร้านเขาจะใส่พวก emulsifier ก็คือพวกน้ำมันอะไรพวกนี้ลงไปเพื่อทำให้โจ๊กมันไม่คืนตัวโจ๊กที่ไม่ได้ใส่พวกนั้นนะพอกินด้วยวิธีการคนนะคนแล้วกินเนี่ยมันจะคืนตัวอ่ะเดี๋ยวขอกินก่อนนิดนึง ตอนนี้ยังไม่คืนตัวนะฮะคนไปเรื่อยๆนี่ไงเห็นไหม เหลวละเหลวเป็นน้ำละไม่หนืดละไม่ข้นละคืนตัวละนะฮะ พอคืนตัวไม่ได้ยากชั้น ก็เรียบร้อยนะครับเกลี้ยงจานโอเคก็นะฮะกำตัง200ตอนนี้จ่ายไปแล้ว50 บาทเหลือ150นะฮะเดี๋ยวต้องไปต่ออีก2ร้านนะมาสรุปร้านนี้ก่อนเลยแล้วกันข้อที่ชอบและข้อที่พิจารณาลักษณะของเขาเนี่ยคือถามว่าโจ๊กสามย่านมีมาตรฐานไหมไม่มีมาตรฐานแหละแต่ผมว่ามันไม่ใช่ว่าจะมีความเหมือนกัน 100% ทุกสาขานะฮะเอาเป็นว่าผมชอบสาขานี้ที่สุดละกันไม่ได้บอกว่าสาขาอื่นไม่ดีนะแต่ผมชอบสาขานี้ที่สุดตัวเนื้อข้าวมีความเนียนเบาละเอียดนะฮะแล้วก็ไม่มันตัวหมูสับก็มีความเด้งนะฮะหอมพริกไทยตามตำรับของโจ๊กสามย่านทุกประการเลยชามนี้อยู่ที่50 บาทนะครับเวลาเปิดปิดนะฮะร้านเปิดตี 5ทุกวันเวลาปิดไม่แน่นอนนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่เกิน9โมงก็ขายหมดนะฮะเลยเป็นที่มาว่าผมต้องมาตั้งแต่ 7 โมงครึ่งเพื่อมากินนะข้อที่ต้องพิจารณาหนึ่งเลยนะฮะ มันเช้านะครับก็ต้องตื่นเช้ากันนิดนึงแหละ2นะครับที่จอดรถในซอยมีนะฮะซอยอุดมสุข9เนี่ยแต่ว่ามันมีค่อนข้างจำกัดก็หากันนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้หายากอะไรมากมายนะครับและข้อสุดท้ายนะครับโจ๊กที่นี่ถ้าคน มันคืนตัวนะครับอย่าคนนะฮะก็ค่อยๆกินที่ผิวแล้วกันแต่ว่าอาจจะคนตอนปรุงได้ตอนแรกนะฮะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมกินแล้วเนี่ยผมไม่ปรุงเพราะว่ารสชาติเขาโอเคอยู่แล้วนะครับร้านถัดไปอยู่ซอย9เหมือนกันร้านนี้มีน้องหมามารับแขกด้วยนะฮัลโหล อันนี้น้องหมาร้านโจ๊กสามย่านชื่ออะไรครับ
ลีโอมารับแขกไง
ลี โอ
เอาเราดูดิ
ใครเป็นเจ้าของเนี่ย ชอบดื่มใช่ไหม เราเดินไปร้านถัดไปกันเลยนะฮะ ร้านถัดไปอยู่ไม่ไกลนะครับตอนนี้เรามาจากโจ๊กสามย่านที่อยู่ในซอย เราเดินออกมาปากซอย งั้น เราเดินออกมาปากซอยนะฮะ จะเจอกับ วินมอเตอร์ไซค์ แล้วก็จะมีร้านเกาเหลาเลือดหมูอยู่ร้านหนึ่งนะฮะนั่งกันเต็มร้านเลยนะฮะแล้วก็มาต่อคิวกันเยอะด้วยต้มเลือดหมูตือฮวนเกียมฉ่ายอร่อยที่สุดในโลกอุดมสุขซอย9สวัสดีครับสวัสดีครับ อย่างที่บอกครับเคยมากินรอบหนึ่งนะฮะแต่ประเด็นคือมันปัก Google Map ไปอีกซอยหนึ่ง ใช่อันนี้บอกให้รู้เอาไว้นะฮะก็นี่ฮะเฮียอั๋นนะฮะตือฮวนเกียมฉ่ายอร่อยที่สุดในโลก นะครับ60นะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอื่นๆอะไรพวกนี้แต่ว่าเราจะสั่งเป็นเกาเหลาเลือดหมูแล้วก็ข้าวสวยนะครับผมก็เกาเหลาเลือดหมูกับข้าวสวยเซตละ70 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกาเหลาชามเบิ่มๆอย่างนี้นะฮะ60 บาทข้าวสวยถ้วยละ5 บาทนะฮะแล้วก็คือมาพูนๆอย่างนี้เลยมาว่ากันด้วยเรื่องของเลือดนี่เห็นไหม เลือดคือ texture มาแบบเยลลี่ไม่ใช่พวกเลือดแบบ sterilize pasteurize ที่มันแบบสำเร็จรูปนะไอ้พวกนั้นอ่ะมันจะ firm ๆหน่อยแข็งๆหน่อยอ่ะจิ้ม เลือดหมูมันต้องอย่างนี้กินไปแล้วเป็นเยลลี่นะฮะไม่ใช่วุ้นนะฮะ texture เยลลี่กับวุ้นมันต่างกันนะ ซุปเขาแบบจะแบบหวานกระดูกหอมพริกไทยนะฮะมีกลิ่นกระเทียมเจียวกลางคือรสจะ ไม่ถึงขนาดจัดแต่ก็ไม่ถึงขนาดเชงกลางๆกำลังพอดีนะฮะ สิ่งหนึ่งนะฮะที่ค่อนข้างโดดเด่นของร้านนี้และทำได้ดีนะครับนี่ฮะ ดูความเนียนของตับ เพลินๆอ่ะคุณจะรู้สึกเหมือนกับกินตับฮ่องกงอ่ะที่มันแบบรสเลือดน้อยๆมีความเด้งๆนะฮะ หมูชิ้นหมูสับนะฮะอย่างนี้หมูชิ้น ใช้ได้ เด้งกรอบ หมูสับ หมูสับก็อร่อยสไตล์หมูเด้งหอมพริกไทย ถามว่ารู้จักร้านนี้ได้ยังไงเป็นความบังเอิญมากกว่านะฮะคือตอนนั้นผมมาซอย9ไงวิ่งเสร็จออกกำลังกายเสร็จที่สวนหลวงร9ตั้งใจเฮ้ยโจ๊กสามย่านต้องเข้าขายหมด นะฮะแล้วเราก็เห็นเฮ้ย ร้านนี้ทรงดีก็ลองแวะกินดูแล้วกันก็ซื้อกลับบ้านไปกินพอซื้อกลับบ้านไปกินเฮ้ยอร่อยว่ะชอบรีวิวน้อยใน Google Map เนี่ยยังหาแบบงงๆหาไม่เจอเลยนะฮะแล้วแต่ว่าผมว่าเป็นร้านที่ดีนะฮะแล้วก็ลูกค้าประจำเยอะเปิดมา40 ปีแล้วนะฮะนี่ไปดูนี่ กระเพาะ เนียนๆเลยเนียนๆเลยกระเพาะ กระเพาะก็อร่อยมาก หัวใจ อร่อยมากดีทุกอย่าง แล้วผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะนี่คุณเห็นไหมมันคืออะไร มันคือกากหมูเจียวที่แบบ หอมหอมกรุบกรุบอะแล้วกินเข้าไปแล้วคือแบบคือมันหอมมากอะเนี่ย อิ่มแล้วอะ แต่ยังเหลืออีกร้านหนึ่งอยู่เลยคือต้องบอกว่าอย่างนี้นะนี่อันนี้ผมกินหมดนะกินหมดนะนี่เห็นไหม เหลือแต่ซุปนะฮะแต่ข้าวไม่หมดนะฮะ60 บาทของที่เนี่ย ถ้าเป็นคนกินข้าวเยอะกินกับน้อยนะกิน2คนยังได้เลยปริมาณไม่น้อยนะคุณอ่ะมาเอาสิ่งที่ผมชอบมากเกี่ยวกับร้านนี้แล้วกันอย่างแรกเลยคือซุปเขาเนี่ยจะไม่ได้เค็มนำไม่ได้เค็มนำหวานนำคือซุปของเขามีความแบบเลยคำว่าเชงมาหน่อยอะแต่มันไม่ถึงขั้นแบบเข้มข้นนะฮะคือมีความหวานจากคาตังนะฮะน้ำต้มกระดูกหน้าขานะฮะแล้วก็มีความหอมพริกไทยหอมกระเทียมเจียวหอมกากหมูเจียวนะฮะซึ่งมันแบบมันเป็นส่วนผสมที่กำลังพอดีสำหรับผมนะเลือดหมูของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเลือด texture เยลลี่แบบที่ผมชอบทุกประการเลยเด้งเด้งดึงดึงตับของเขาเนี่ยผมพูดเลยนะว่าเป็นหนึ่งในร้านเกาเหลาเลือดหมูที่ทำตับได้อร่อยมากตับนี่คือดีเนียนอร่อยนุ่มเด้งไม่แพ้ตับฮ่องกงเลยนะฮะอันนี้ผมพูดจริงๆนะก็มาลองพิสูจน์กันดูได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะกากหมูเจียวเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าขอเพิ่มได้หรือเปล่านะฮะโคตรอร่อยโคตรหอมทุกอย่างหมูชิ้นนะฮะถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่อนข้างดีกระเพาะสะอาดอยู่แล้วนะฮะก็มาลองตามกันได้ชามนี้60ข้าวสวยถ้วยละ5 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับร้านเกาเหลาเลือดหมูอร่อยที่สุดในโลกของเฮียอันนะครับอุดมสุขซอย9นะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2หรือจนกว่าของจะหมดนะครับก็เดี๋ยวต้องไปต่ออีกร้านหนึ่งนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะฮะข้อต้องพิจารณาเหมือนเดิมฮะเรื่องการจอดรถนะครับแล้วก็สั่งกลับบ้านก็อร่อยเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าร้านเนี่ยผมกินครั้งแรกคือสั่งกลับบ้านนะแล้วเราก็มาถึงร้านที่3กันแล้วร้านแรก50 บาทร้านที่2 65 บาทใช้ไป115 บาทร่ำรวยนะฮะยังเหลือเงินอีกตั้ง85 บาทสบายๆเลยชิวๆนะฮะมาถึงร้านสุดท้ายอยู่บริเวณนะฮะซอยอุดมสุข40นะครับริมถนนนะฮะเรามาถึงกันแล้วกับร้านเลิศสุดาข้าวมันเป็ดนี่นะฮะ นี่มีตีอ้วนชวนหิวมาด้วยนะครับต้องบอกว่าเขานะฮะมาจากเจ้าของร้านชื่อเฮียเลิศนะฮะกับเจ๊สุดานะครับครับเป็นสามีภรรยากันปัจจุบันเฮียเลิศ ได้จากเราไปแล้วนะครับแต่ว่าเจ๊สุดาก็คือยังเปิดร้านอาหารทำอยู่เป็นห้องแถวเล็กๆแบบนี้เลยนะครับเราก็มาถึงร้านกันแล้วครับเมนูเด็ดของเขาคือข้าวมันเป็ดนะปกติรีวิวแต่ข้าวมันไก่วันนี้มาข้าวมันเป็ดบ้างข้าวมันเป็ดเริ่มต้น65 บาทเจ๊สุดา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอมาอุดหนุนอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ได้มากินซะนาน
หายไปนานเลย
นะครับ หายไปนานเลยเราเคยมาเมื่อนานมาแล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้เหมือนพี่เกียมาเนาะผมแนะนำพี่เกียมาร้านนี้ฮะพี่เกีย
ใช่ คุณมาก่อนแล้วก็เกี้ยมาตามหลัง
ใช่แนะนำพี่เกียเกียแซบมานะครับ
แล้ว ใช่แล้วพี่เกี้ยมาเขาก็ถามว่ามีร้านอะไรเจ๊ก็แนะนำต่อให้ไง
เดี๋ยวมีโพยมาบอกกันได้นะนี่ผมก็ตะเวนหากินอยู่แถวๆเนี้ยแหละ
เหรอ
นะจุดเด่นของร้านนี้ยังเหมือนเดิมไหมคือสั่งข้าวมันเป็ดขอเพิ่มข้าวได้ไม่อั้น
เหมือนเดิมค่ะ ใช่
นะ <laughs> แต่ว่า
ยังเหมือนเดิม
ไม่ใช่ว่าจะเอาข้าวยกหม้อนะอันนี้ก็เกินไปนะฮะให้อร่อยให้แบบทุกคนได้กินอิ่มกันเพราะเดี๋ยวนี้มีเมนูเพิ่มเป็นฟอสซิลมะนาวดองด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ซุปตุ๋นนะเป็นซุปต้มนะฮะซุปต้มมะนาวดองแล้วใส่โครงเป็ดลงไป
โครงเป็ดก็จะมีโครงเป็ดเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
อ๋อแต่ว่าถ้าฟอสซิลนี่คือจะเป็นพวกปีกพวก
ใช
ปลายอะไรพวกนี้
่ จะเป็นอะไหล่เป็ดค่ะอะไหล่เป็ดตุ๋น
โอเค ก็เดี๋ยวผมเอาข้าวมันเป็ดที่หนึ่ง ข้าวมันเป็ดจานนี้ 65 บาทเท่านั้นนะแล้วผมให้ดูเนื้อเป็ดนี่เนื้อเป็ดเขาจะไม่ใช่เป็นเป็ดพะโล้นะเป็นเป็ดต้มแบบขาวๆอย่างนี้นะอันนี้ล้างมือแล้วนะเห็นไหมเป็นเนื้อขาวๆเลยนะฮะแล้วเขาจะราดซอสนะฮะที่มีกลิ่นของแบบเหมือนผงกะหรี่นะฮะมานิดๆหนึ่งให้มีความหอมอ่ะชิมมาเปล่าก่อน
ยอด375 บาทโอน5 บาท
นุ่มอร่อยหอม
เจ๊จะโอน
ตัวข้าวมันของเขาเนี่ยจะมีความร่วนนะแต่นุ่มนะฮะเหมือนใช้พวกข้าวหอมมะลิหุงเลย ใช้น้ำมันเป็ดในการหุงนะฮะ ซุปมะนาวดอง เข้มข้นอร่อย ทีเนี้ย
ค่ะ
ทีเด็ด
จอด
มันอยู่ที่น้ำส้มตัวนี้น้ำส้มตัวเนี้ยบอกเลยนะ
ขับไปหน่อยก็จอด
เข้มข้นนะฮะมีรสเปรี้ยวเค็มหวาน
เนาะ
ข้าวมันเป็ดเขาเบสเค็มใช่ปะ เป็ดของเขา
ไม่เรียก
นุ่ม ไร้กลิ่นสาบกวนใจนะฮะมีความหอมอ่อนๆด้วยนะฮะแล้วก็ข้าวของเขาเนี่ยถ้ากลัวไม่อิ่มขอเพิ่มข้าวได้ฟรีนะฮะ
ก็ไปบอกว่าจะส่งมาให้เจ๊กิน
อร่อยเหมือนเดิม ซุป อร่อยมากแล้วผมให้ดูนี่นะอันนี้คืออะไรเป็ดนะคอเป็ด ต้มจนเปื่อยอ่ะใช้ริมฝีปากลูดออกมาได้เลย นุ่มจริง เขายังมีข้าวหมกข้าวมันไก่และอื่นๆด้วยนะครับก็บอกว่าผมเคยกินมาทุกเมนูแล้วเหมือนกันของที่ร้านนี้ผมก็ยังชอบข้าวมันเป็ดที่สุดนะคือมันเป็นเอกลักษณ์ที่แบบคือเรากินข้าวมันไก่มาเยอะไง แต่พอเจอข้าวมันเป็ดเฮ้ยมันเป็นเอกลักษณ์ที่แบบเนื้อเป็ดมันมีความหนึบหนับอะ หนึบหนับแล้วมันก็จะไม่เหมือนไก่นะมันมีรสชาติของเนื้อแดงนะฮะมากกว่านะครับมากกว่าเนื้อไก่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันผมว่ามันคืออาหารอีกชนิดหนึ่งเลย ที่นี่ข้าวมันเป็ดเขาไม่ได้เสิร์ฟน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะ เขาเสิร์ฟเป็นพริกน้ำส้มแบบนี้ต้องบอกว่าพริกน้ำส้มของเขาเนี่ยมันค่อนข้างมีความหวานสักหน่อยนะฮะเหมือนใส่แบบพวกน้ำจิ้มไก่ผสมลงไปด้วยแต่โดยรวมแล้วเนี่ยคือตัวข้าวมันเป็ดดั้งเดิมของเขาเนี่ยมันจะ กลางๆไปทางเค็มอยู่แล้วก็กินด้วยกันได้ไม่มีปัญหานะครับ นี่ร้านที่3แล้วนะคุณ ใดๆเลยคือ เนื้อเป็ดเขาอร่อยจริงๆ
เรียนทั้งวันเลยแล้วก็
คำสุดท้าย
ใช่ใช่มีใหญ่ประมาณไหนประมาณนี้ เด็กกำลังโตอยู่โรงเรียนอะมาเตะแล้วอะ
ก็จะบอกว่า ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ฮะเพิ่ง 9:30 นนะครับเรากินไปแล้ว3ร้านอิ่มเอาเรื่องนะฮะเป็นร้านปิดมือที่ดีก็ข้าวมันเป็ดของเขาเริ่มต้น65 บาทปริมาณไม่ถือว่าน้อยนะครับแต่ใดๆก็ตามถ้ากลัวไม่อิ่มขอเพิ่มข้าวฟรีเขาไม่คิดเงินนะตัวข้าวเขาจะมีความร่วนนุ่มนะครับมีกลิ่นหอมนะฮะซึ่งมันมีหอมแบบออกหวานๆนิดนึงจะไม่ได้เหมือนข้าวมันไก่สักขนาดนั้นนะฮะในส่วนของเป็ดเนี่ย เนื้อนุ่มหนึบหอมมีรสชาติของเนื้อแดงที่มากกว่าไก่แน่นอนเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันคือคนละรสชาติกันเลยกับข้าวมันไก่เขาจะมีน้ำราดนะครับที่มีรสชาติคล้ายๆกับผงกะหรี่นะฮะลงมานิดหนึ่งนะแล้วก็จะมีซอสนะฮะซอสสีแดงที่เป็นน้ำส้มสายชูเนี่ยที่จะมีรสหวานเหมือนกับผสมน้ำจิ้มไก่เข้าไปด้วยพอกินรวมกันแล้วก็จะลงตัวอร่อยกำลังพอดีนะครับแล้วก็ใดๆเลยคือซุปมะนาวดองเนี่ยอร่อยเข้มข้นมากใช้คำว่าหากินได้ยากแล้วกันเพราะว่าข้าวมันไก่อะที่ไหนก็มีแต่ข้าวมันเป็ดอะมันไม่ใช่ทุกที่จะมีไง ก็สำหรับร้านเลิศสุดาข้าวมันเป็ดนะครับเปิดให้บริการตั้งแต่9โมงเช้าจนถึงบ่าย2นะครับผมหยุดแค่วันศุกร์วันเดียวนะการจอดรถนะครับสามารถจอดได้ริมถนนในซอยนะครับตามวันและเวลาที่กำหนดนะครับประมาณนี้เพื่อนๆชอบกันไหมนะกับคอนเทนต์กำตัง200กิน3ร้านนะฮะก็รอบนี้มาในย่านอุดมสุขนะครับร้านแรก50 บาทร้านที่2 65ร้านที่3 65สิริรวมวันนี้จ่ายไปแค่180 บาทโห น้ำตาจะไหลมีเงินกลับบ้านตั้ง20 บาทเลย <laughs> ประมาณนี้ถ้าสมมติว่าอยากให้ผมทำ EP 2 นะฮะกำตัง200กิน3ร้านย่านอ่อนนุชย่านอุดมสุข EP 2 เนี่ยนะฮะก็นะฮะคอมเมนต์กันมาหน่อยนะฮะจะได้มีกำลังใจในการทำ EP 2 ออกมานะครับหากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe Channel เราหรือว่า The Channel หรือพรุ่งนี้เขาเลยไปกันนะอย่าลืมนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ สนับสนุนเราได้ง่ายๆนอกจากกดไลค์ Subscribe ด้วยการ <laughs> ไม่ต้องซื้อตัวนี้ก็ได้นะฮะเพียงแค่คุณคลิกลิงก์เข้าไปแล้วซื้อสินค้าผ่านใน Shopee นะฮะผ่านลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ ก็เป็นการสนับสนุนนะฮะต้นทุนในการทำคลิปรีวิวร้านอาหารนะฮะที่อยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็เป็นการนะฮะให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆสนับสนุนค่าทำคลิปของผมนะครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับไปก่อนละ บ๊ายบาย